ก็ให้
ก็มา drop อยู่แล้วนี่
แต่ว่าทำสันให้ได้ยี่สิบ
ไม่ดิแต่ไม่ประกอบจบดิ
เออ อ๋อ
มันก็เป็นโล่งๆเนี่ยเหรอ
ไม่ดิมันเป็นกล่องเบิ้ลขึ้นมา
เป็นเป็นเป็น แล้วก็เจาะ
แล้วเราประกอบเสร็จเรา drop เลยไม่ได้
ก็เป็นขึ้นมาหลังไม่ต้อง
ก็เอาดอกมาเอาดอกมาเจาะรูพอ เดี๋ยวตอนนี้เขามาใส่เอง
อืม
ดอกมาเจาะรูแล้วก็ทำข้าง ข้างยี่สิบเซน
ไม้ยี่สิบเซน
เออแปะ
มันมันมันที่รูมันมันคิ้วด้วยเปล่า
ไหน
เนี่ยมันมันเป็นคิ้วนูนๆบ้างเอ้ยคิ้วก็เอาโฟมไง
ไม่มีไม่มี
อย่าคิ้วพี่ก็เอาโฟมใส่เอา
แต่ แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิ่งก็จัดการเองอ่ะเราแค่เจาะรูให้เขา
เออ ให้มันเป็นวงยี่สิบ
ก็
บอกห้าสิบดิ
ก็คุณก็ตัดตัดไม่อัดแล้วเจาะรูแล้วก็ นั่นเลยก็ backdrop ก็ก็ประกอบเป็น
อืม
drop เป็นเป็นกล่องอย่างนี้เลยก็จบ
ตัวนึงได้ปะตัวนึงปะ ถึงปะ ก็ทำเป็นตัวเดียว
นี่ไงพี่มีลวดอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ว่านานแค่ไหน เราจะสร้างสรรค์ด้วยความเชื่อมั่น สู่ความเป็นเลิศร่วมกัน เราจะสร้างฝันและวันที่สวยงามด้วยรักและความเข้าใจ เราจะจับมือจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะไกลแค่ไหน และปลายทางที่เราฝันนั้นมันคงจะอยู่ไม่ไกล เธอมีเราไปด้วยกัน จากนี้ฉันจะไม่หวั่นเพราะเรามีกัน และกันด้วยหัวใจ ทุกก้าวที่เราเดินจะมุ่งสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ และมันอยู่ไม่ไกล เราเดินเคียงข้างกันเรื่อยมา และอยากจะขอให้รู้ว่าพวกเรา จะรักกัน ไม่ว่านานแค่ไหน เราจะสร้างสรรค์ด้วยความเชื่อมั่น สู่ความเป็นเลิศร่วมกัน เราจะสร้างฝันและวันที่สวยงามด้วยรักและความเข้าใจ เราจะจับมือจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าจะไกลแค่ไหน และปลายทางที่เราฝันนั้นมันคงจะอยู่ไม่ไกล เธอมีเราไปด้วยกัน เราเดินเคียงข้างกันเรื่อยมา และอยากจะขอให้รู้ว่าพวกเรา จะรัก